สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีระพล ครสิงห์นะครับ หลังจากอาจารย์ที่ได้ ให้งานมานะครับ ไปทำแลบมาเพิ่มนะครับ ผมได้หน้าที่ สิบหก เป็น ดาต้า สอง ครับ เหล็ก เหล็กที่ผมได้คือเป็นเหล็กอ่อนรีดเย็นนะครับ แล้วก็ angle ผมก็ได้ประมาณ สิบจุด สี่หก นะครับ แล้วก็ torque ผมได้ ศูนย์จุดเก้า นิวตันเมตรนะครับ J เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จุด สองสาม นะครับ J คือ ได้มาจากตรงนี้นะครับ เนี่ยคือ J เท่ากับ pi r กำลังสี่นะครับ หารสองครับ ก็จะเท่ากับ เอ่อ pi สาม กำลังสี่ครับ ส่วนสองครับ ก็จะได้กดออกมากดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุด สองสาม นะครับ ค่า L นะครับ ค่าความยาวนะครับ ก็ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ค่า R รัศมีนะครับ คือสามครับ รัศมีนี่ รัศมีนี่คือได้มาจาก determine นะครับ คือ หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ เอาไปแปลงเป็นรัศมีได้ สาม มิลลิเมตรนะครับ ก็ แล้วก็จะมา ดูที่ กราฟก่อนนะครับ อันแรกก็คือ เนี่ยครับ angle ครับ คือจากตารางได้จากตารางอาจารย์ให้มาครับ ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ค่า torque นะครับ ก็ได้จากอาจารย์นะครับ ใส่ครับ จากข้อมูลอาจารย์ที่ให้มานะครับ แล้วก็ค่า shear strength นะครับเอ่อเราก็ เนี่ยครับ จากสูตรเลยครับ เราก็มาเอา บี สอง คูณพันคูณ สาม ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองสาม นะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาครับ ค่าออกมาก็ลั่นไปเลยครับ ก็ นะครับ แล้วก็จะได้ออกมานะครับ ออกมา แล้วก็ค่า angle นะครับ เราก็เอา สามจุดหนึ่งสี่ คูณ เอ สอง แล้วก็ทับด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ลากมาเหมือนเดิมครับ ก็จะได้ค่าออกมาครับตามที่กำหนดนะครับ แล้วก็ค่า shear stress นะครับ ก็เนี่ยครับ เอา สาม คูณ ดี สอง ส่วน เจ็ดสิบห้า นะครับ นะครับ เราก็จะได้ออกมาครับ กราฟก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ต่อมาเราก็มาดูการคำนวณแบบละเอียดนะครับ คือ เราก็มาหาค่า shear นะครับ shear เท่ากับ T คูณ R ส่วน J นะครับ ก็แทนค่านะครับคือ ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งพัน คูณ สาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองสาม นะครับ เราก็จะได้ค่า shear ออกมานะครับ ค่า shear คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสอง นะครับ เมตรต่อนิวตันตารางเมตรนะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สองเราก็มาหาค่าแกมมานะครับ แกมมาเนี่ย แกมมาเท่ากับ R คูณเดลต้าส่วน L นะครับ ก็ได้เดลต้าเท่ากับ สิบจุดสี่หก นะครับ กับ สิบจุดสี่หก คูณพายส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง เรเดียนนะครับ แล้วก็ไปแล้วก็เอามาแทนค่านะครับ เอาตัวนี้มาแทนค่าใส่นะครับ คือแกมมาเท่ากับ สาม คูณ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง หาร เจ็ดสิบห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ต่อมาเราก็จะมาหาค่า G นะครับ G เท่ากับ G เท่ากับ shear ส่วนแกมมานะครับ ก็เท่ากับเอ่อเนี่ยครับเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสองสองส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เท่ากับ สามพันสาม สามพันสามสิบเอ็ดจุด สี่สาม เมกะพาสคาลนะครับ ก็ ค่า G นะครับ ค่า G ก็คือ สาม กิกะพาสคาลนะครับ ก็ ก็จะได้ตามแบบคำนวณแล้วครับ ออกมา ให้ได้ตามนี้นะครับ นั้นเสร็จแล้วก็มาดูกราฟนะครับ กราฟก็จะเริ่มจาก จุดศูนย์นะครับ จุดศูนย์ไปถึง นี่ครับ ไปถึงจุดสูงสุดก็คืออยู่ประมาณ ห้าร้อยประมาณห้าร้อยห้าสิบครับ ก็ลงมาถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ กราฟนะครับ เอ่อ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ